สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ราคาปุ๋ยที่ปรับเพิ่มขึ้นในปัจจุบันนะคะ เป็นตัวขับดันหนึ่งที่ทำให้ความต้องการใช้ปุ๋ยลดน้อยลงนะคะ สมาคมปุ๋ยนานาชาติรายงานว่าในปี 2565 ความต้องการใช้ปุ๋ยหลักๆ มีแนวโน้มลดลงค่ะ คาดว่าจะมีการลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนทั่วโลกลงประมาณ 0.5% หรือประมาณ 585,000 ตันนะคะ ไปอยู่ที่ 112.915 ล้านตันไนโตรเจน ขณะที่การใช้ยูเรียลดลง 1.3 ล้านตัน ไปอยู่ที่ 119 ล้านตันค่ะ การใช้ฟอสเฟตลดลง 5% หรือประมาณ 2.4 ล้านตัน ไปอยู่ที่ 47.6 ล้านตันฟอสเฟต เทียบเคียงกับการลดลงของแอมโมเนียฟอสเฟตประมาณ 5.2 ล้านตันค่ะ ส่วนการใช้ปุ๋ยโพแทสลดลงมากถึง 10.4% หรือประมาณ 4.2 ล้านตัน ไปอยู่ที่ 37.3 ล้านตันโพแทส เทียบเท่ากับการลดลงของมูเรียออฟโพแทสหรือโพแทสเซียมคลอไรด์ประมาณ 63 ล้านตันค่ะ ความต้องการใช้ปุ๋ยที่ลดลงเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด -19 ประกอบกับจีนจำกัดการส่งออกเนื่องจากความห่วงใยเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร มีผลต่อเนื่องให้ราคาธัญพืชปรับเพิ่มสูงขึ้นค่ะ และการคว่ำบาตรไม่ซื้อ MOP จากเบลารุส ซึ่งถือเป็นการคว่ำบาตรทางอ้อมต่อปุ๋ยของรัสเซียนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาปรับเพิ่มขึ้น และราคาค่าขนส่งที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ในปีพ.ศ. 2565 คาดว่าจะมีการส่งออกยูเรียเพียง 48.8 ล้านตัน ลดลงจาก 50.1 ล้านตัน ในปีพ.ศ. 2564 ขณะที่รัสเซียนำส่งออกยูเรียได้เพียง 1.2 ล้านตัน เทียบกับ 7 ล้านตันในปีก่อนหน้า เช่นเดียวกับจีนที่มีการส่งออกยูเรียในปีพ.ศ. 2565 เพียง 2.2 ล้านตันนะคะ เทียบกับ 5 ล้านตันในปี 2564 ค่ะ ส่วนหนึ่งของปุ๋ยที่ถูกระงับการส่งออกจากหลายประเทศนะคะ ก็ถูกชดเชยจากการส่งออกจากหลายประเทศเช่นกันค่ะ เช่น ไนจีเรีย บรูไน และสหรัฐอเมริกาที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 700,000 400,000 และ 600,000 ตัน ตามลำดับนะคะ รวมทั้งประเทศอื่นๆ อีกประมาณ 800,000 ตันค่ะ คาดว่าปีพ.ศ. 2565 เบลารุสจะผลิตโพแทสเพียง 4.7 ล้านตัน เทียบกับ 12.9 ล้านตันในปีพ.ศ. 2564 เช่นเดียวกับรัสเซียที่ลดลงจาก 14.9 ล้านตัน ไปอยู่ที่ 9.7 ล้านตันนะคะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.